สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลวันที่สองกันก่อนนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูลาวกาชาดนะครับผลออก สี่หกหกหนึ่งห้า นะครับ สี่หกหกหนึ่งห้า วันนี้แนวทางผมหลุดเนาะสำหรับลาวกาชาดนะครับ ตัวประกบไปอยู่หลักร้อยสี่เลขสี่ตัวเดียวที่เหลือหลุดหมดนะครับ ครับต่อที่ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ผลออกนะครับ หกเก้าห้าหกแปด หกเก้าห้า หกแปดนะครับ ก็ถือว่าเข้าที่ห้าเนาะนะครับมันไม่เข้าห้าแปดมันเข้าหก ส่วนห้าก็ไม่เข้าห้าศูนย์ไม่เข้าห้าเก้า ก็ได้แค่วิ่งลูดอย่างเดียวนะครับสำหรับดาวโจนส์เมื่อวานนี้เนาะ ก็ไปตามมาต่อนะครับลาวสตาร์ผมคงลงให้ไม่ทันนะครับอันนี้ก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP นะครับ ของวันที่สามเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลข ตัวเลขที่ นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับซึ่งทุกคลิปผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับ เรามาดูลาวกาชาดวันที่สามเดือนสิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเลขเด่น <coughs> เลขเด่นนะครับวันนี้ได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผมเน้นที่เลขหนึ่ง กับหนึ่งระวังเจ็ด เจ็ดระวังหนึ่งเนาะก็ได้ทั้งสองตัวเลยใครจะวิ่งจะลูด ส่วนตัวประกบนะครับก็คือห้าแปดเก้า นะครับห้าแปดเก้าผมเน้นในที่เลขหนึ่งนะครับก็จับที่หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับส่วนใครชอบเลขเจ็ดจับที่เลขเจ็ดเนาะจะเป็นเจ็ดห้า เจ็ดแปดหรือเจ็ดเก้านะครับแต่วันนี้ ผมเน้นในที่หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะครับส่วนสามตัวก็ เก้าห้าหนึ่ง นะครับสำหรับลาวกาชาด ครับต่อที่ ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ VIP เลขเด่นวันนี้นะครับได้หนึ่งกับเจ็ด นะครับหนึ่งกับเจ็ดวันนี้ก็เน้นในที่เลขเจ็ด ใครชอบเลขหนึ่งจับที่เลขหนึ่งนะครับถ้าเป็นหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้านะครับหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า ส่วนเลขเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดห้า เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้านะครับวันนี้ก็เน้นที่เลขเจ็ดฉะนั้นสามตัวตัวที่ผมจับให้ก็คือชุดนี้นะครับ เจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดก็ได้เนาะ นะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็หนึ่งเจ็ดเก้านะครับหรือว่าใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้หรือท่านจะวินเอาเลยก็ได้เนาะ วินเอาก็ เอาเลขเด่นกับตัวประกบมารวมกันนะครับได้ห้าตัวนะครับ ครับแนวทางในวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะสำหรับแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์นะครับใครที่ดาวโจนส์เป็นของวันที่สี่นะครับก็เข้าเวลาเที่ยงคืนนะครับวันที่สี่ เดือนสิบเอ็ดนะครับ กาชาดก็เป็นของวันที่สามเอ่อวันที่สามนะครับวันที่สาม ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่สามเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวกาชาด ส่วนดาวโจนส์เป็นของวันที่สี่นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ